มือปืนเมืองระยอง ซุ่มฆ่าข้าราชการซีซีเจ้าหน้าที่โยธาจังหวัดระยอง รอกลับจากงานเลี้ยงกำลังขับรถจอดหน้าบ้าน ถูกถล่มด้วยจุดสามแปดและอาก้าต่อหน้าต่อตาเมียที่กำลังเปิดประตูบ้านรับตำรวจเผยสืบหมดทุกประเด็นแล้วมาจากเรื่องเดียวคือทะเลาะกับเพื่อนบ้านซึ่งตอนนี้เพื่อนบ้านตัวดีก็หนีไปแล้ว ส่วนทางเมียผู้ตายนั้นหลังเกิดเหตุก็รีบรับศพสามีไปทำพิธีที่บ้านเก่า จังหวัดฉะเชิงเทรา ไม่คิดกลับมาอีกเลย สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ของวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ในขณะที่ร้อยตำรวจโทเวียงวงเพียร รองสารวัตรสอบสวนเข้าเวรเป็นนายร้อยเวรประจำการอยู่ที่บนสภ.เมืองจังหวัดระยองท่านก็ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลประจำจังหวัดระยองว่ามีคนถูกยิงมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปทำการชันสูตรพลิกศพด้วย ก็เป็นที่แน่นอนว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วผู้หมวดหนุ่มก็รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น และต่อมาพันตำรวจเอกวิทูลศิริภาคผู้กำกับการจังหวัดระยองพันตำรวจโทแสงชัยมุสิเกตรองผู้กำกับการพันตำรวจโทบรรลือแสงสว่างสารวัตรใหญ่ และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งไปทำการชันสูตรพลิกศพผู้ตายยังโรงพยาบาลเมืองระยองทันทีจากการชันสูตรพลิกศพของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้ทราบว่าผู้ตายรายนี้ชื่อนายศรีมุกพัฒนมนตรีอายุ สามสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบสามทับสี่ หมู่ที่สี่ ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมือง จังหวัดระยอง มีอาชีพเป็นข้าราชการ ซี ซี ประจำแผนกโยธาธิการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนอาก้า และจุดสามแปด จำนวนรวมทั้งสิ้น สี่ นัดด้วยกัน แยกออกมาได้คือ ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าหัวไหล่ขวา และลำตัวอีกสามนัด และถูกยิงด้วยปืนอาก้าเข้าที่ก้านคอหนึ่งนัด ถึงแก่ความตายที่โรงพยาบาล โดยมีนางมาลา เมืองสิริ ภรรยาวัย ยี่สิบแปด ปี เป็นผู้นำส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาต่อมา ก็ทำให้ทราบว่า นางมาลาเมืองสิริ ซึ่งเป็นผู้นำตัวนายสีมุกผู้ตาย ส่งโรงพยาบาลนั้น เป็นภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับนายสีมุก ข้าราชการโยธาซีสี่ที่ถูกยิงตายด้วย และนางมาลายังเป็นพยาบาลประจำจังหวัดระยองอีกด้วย นางมาลาได้เล่าให้ตำรวจฟังว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุ นายสีมุกผู้เป็นสามี ได้ขับรถปิกอัพยี่ห้อมาสด้าหมายเลขทะเบียนบอใบไม้ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ระยอง กลับมาจากกินเลี้ยงที่โรงเรียนบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเมื่อขับรถมาถึงหน้าบ้านก็กดแตรและตะโกนเรียกให้นางมาลาตื่นลุกขึ้นเดินมาเปิดประตูให้แต่พอนางมาลาเปิดประตูแล้วยังไม่ทันที่จะออกมาจากบ้าน ก็ได้มีกลุ่มคนร้ายคาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสองคนขึ้นไปได้เปิดฉากระดมยิงมาจากที่ซ่อนทางด้านขวาของตัวรถหากกระสุนปืน ตั้งแต่ระดับอาวุธที่ใช้ในราชการสงครามปืนอาก้าและปืนพกสั้นจุดสามแปดได้พุ่งตัวแหวกอากาศออกมาจากเงามืดถูกตัวถังประตูรถทางด้านขวาและกระจกรถจนแตกกระจายละเอียดยับไปหมดเสียงปืนดังอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้เงียบสงบลงจากนั้น ก็มีเสียงเหมือนคนวิ่งหนีดังสวบสาบแหวกพงหญ้า แล้วก็มีเสียงสตาร์ทเครื่องของรถจักรยานยนต์ดังแผดขึ้น แล้วก็ค่อยๆเงียบหายไป นางมาลาจึงค่อยๆโผล่ออกมาจากที่ซ่อน พร้อมกับรีบวิ่งไปดูที่หน้ารถแล้วก็พบว่านายสีมุกผู้สามี ถูกกระสุนปืนของกลุ่มคนร้าย ฟุบแน่นิ่งอยู่คาเบาะที่นั่งหลังพวงมาลัยรถพอได้สติอีกทีนางมาลาก็รีบนำตัวสามีส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ทำการปฐมพยาบาลช่วยเหลือทันที แต่ก็สายเกินไปเสียแล้วนายสีมุกข้าราชการซีสี่นายช่างโยธาเมืองระยอง ได้สิ้นใจตายจากโลกนี้ไปเสียแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบถามถึงสาเหตุที่อาจทำให้นายสีมุกถูกยิงตายในครั้งนี้นางมาลาได้ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า สามีไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกับใคร นอกจากกับนายท่อนไม่ทราบนามสกุลคนข้างบ้านซึ่งมีอาชีพเป็นชาวสวน เห็นมีปากมีเสียงกันอยู่เป็นประจำแต่ก็ไม่น่าที่จะฆ่ากันตายได้เลย แน่นอนที่สุดทันทีที่ทราบว่าเรื่องราวความเป็นมานั้นเป็นอย่างไรแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบเดินทางไปล้อมบ้านของนายท่อนไม่ทราบนามสกุล ชาวสวนผู้ต้องสงสัยรายนี้ไว้ทันทีแต่ก็ปรากฏว่านายท่อนผู้นั้นได้รู้ตัวก่อนแล้ว และได้เพ่นหนีล่วงหน้าไปแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่สามารถจับกุมตัวนายท่อนชาวสวนผู้ต้องสงสัยรายนี้ไว้ได้ พันตำรวจเอกวิทูลสิริภาคผู้กำกับการระยองได้เปิดเผยว่าเรื่องนี้กำลังอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนซึ่งได้มอบหมายให้ทางพันตำรวจโทบรรลือสว่างแจ้งสารวัตรใหญ่สภ.เมืองระยอง คอยดำเนินการสืบสวนสอบสวนและรายงานผลให้ทราบทุกระยะอยู่แล้ว เพราะเนื่องจากว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์คดีหนึ่ง และอีกอย่างคือผู้ตายเป็นข้าราชการซีซีเจ้าหน้าที่โยธาถูกคนร้ายฆ่าตายด้วยอาวุธสงคราม ซึ่งเรากำลังปราบปรามกวาดล้างอยู่เรื่องนี้ทางเรายอมไม่ได้ ต้องติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีลงโทษกันให้ได้ พันตำรวจโทบรรลือสว่างแจ้งสารวัตรใหญ่สภ.เมืองจังหวัดระยองได้ระดมกำลังกันออกติดตามล่าตัวในท่อนชาวสวนเพื่อนบ้านผู้ต้องสงสัยรายนี้อยู่เป็นการด่วน ทั้งนี้ก็เพราะต้องการที่จะทราบความจริงนั่นเอง ว่าเรื่องเพียงแค่ทะเลาะกันมีปากเสียงกันแค่นั้นน่ะหรือ ถึงกับทำให้ผูกใจเจ็บมาซุ่มดักยิงฆ่านายสีมุกพัฒนมนตรีเจ้าหน้าที่โยธาซีสี่เมืองระยองกันทีเดียวมันดุร้ายกันถึงขนาดนี้แล้วหรือ หรือว่ามีเรื่องอื่นที่ลึกๆแอบแฝงอยู่ด้วยเช่นการขัดผลประโยชน์กันในด้านการรับเหมาก่อสร้างเป็นต้นเพราะผู้ตายเป็นเจ้าหน้าที่โยธาใครจะก่อร่างสร้างตึกในเมืองระยองนี้จะต้องผ่านเขาทั้งสิ้น พันตำรวจโทศักดารมยบุรุษสารวัตรสอบสวนหนึ่งสภ.เมืองระยองผู้คุมสำนวนการสอบสวนในคดีนี้ได้เปิดเผยว่า ในเรื่องนี้ครั้งแรกนั้นเราเองก็คิดกันว่าอาจจะมาจากเรื่องขัดผลประโยชน์กัน ในเรื่องการประมูลที่ดิน หรือเรื่องรับเหมาก่อสร้างเพราะผู้ตายนั้นเป็นเจ้าหน้าที่โยธาข้าราชการซีซีแต่พอหลังจากที่ได้เชิญตัวนายปรีชาเกศสุริยงอายุ สี่สิบ ปีหัวหน้าฝ่ายงานโยธาธิการอำเภอเมืองระยองมาสอบสวนแล้วก็ได้รับการเปิดเผยว่าคงไม่ใช่เรื่องที่ตั้งประเด็นไว้นั้นหรอกเพราะว่าถ้าจะมีการประมูลหรือการก่อสร้างงานโยธาอะไรก็ตามทุกเรื่องจะต้องผ่านคุณปรีชาก่อนเสมอ เพราะว่าเป็นหัวหน้างานและอีกอย่างที่สำคัญก็คือคุณปรีชาได้เปิดเผยว่าในสีมุกผู้ตายนั้นเพิ่งจะย้ายมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อมารับตำแหน่งใหม่ที่นี่ได้ไม่นานดังนั้น จึงไม่ได้มีโครงการหรือรับงานอะไรไว้ในมือเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสรุปสำนวนได้ว่าสาเหตุที่นายสีมุกพัฒนมนตรีถูกคนร้ายยิงตายด้วยอาวุธปืนอาก้าและจุดสามแปดนั้นน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัว คือกรณีที่เกิดไปมีปากเสียงกับนายท่อนไม่ทราบนามสกุล เพื่อนบ้านที่เป็นชาวสวนที่ยังหลบหนีอยู่ในขณะนี้เพียงสาเหตุเดียวแน่ ส่วนทางด้านประเด็นชู้สาวนั้นนางมาลาผู้เป็นภรรยาก็ได้เปิดเผยว่าไม่เคยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนไหนเลยเป็นพิเศษนายสีมุกผู้ตายนั้นถึงแม้จะอยู่กินกับนางโดยที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายแต่ก็รักนางแต่เพียงผู้เดียวและสาเหตุที่สามีย้ายมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราบ้านเดิมมาอยู่ที่จังหวัดระยองนี่ก็เพราะว่าต้องการเลื่อนตำแหน่งหนึ่งและอีกกรณีหนึ่งก็คือ นางมาลาผู้เป็นภรรยานั้นได้เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลระยองนี่ด้วยอีกกรณีสามีต้องการอยู่ใกล้ชิดกับภรรยาจึงคิดหาทางย้ายมานั่นเองและในคืนวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบหลังเกิดเหตุคนร้ายซุ่มยิงในสี่มุก ซีสี่โยธาเมืองระยองได้เพียงแค่สองคืนเท่านั้น ในขณะที่พันตำรวจโทบรรลือสว่างแจ้งสารวัตรใหญ่สภ.เมืองระยอง และพันตำรวจโทศักดารมยบุรุษสารวัตรสอบสวนหนึ่ง พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังออกตรวจอยู่ตามจุดต่างๆทั่วตัวเมืองระยองอยู่นั้น เมื่อสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.เมืองระยองวิ่งมาถึงบริเวณสี่แยกบ้านทับมาหมู่ที่สามตำบลทับมาเขตอำเภอเมืองระยองก็ได้สังเกตเห็นรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน มีผู้นั่งซ้อนท้ายกันอยู่บนอานสองคน คนนั่งหลังใช้แขนขวาหนีบถุงปุ๋ยในลักษณะเหมือนต้องการจะซ่อน ไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นมีพิรุธ พันตำรวจโทบรรลือ สว่างแจ้ง จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถไล่กวดตามไป พร้อมวิทยุให้พื้นที่ใกล้เคียง ตั้งด่านสกัดจับทันที ปรากฏว่าเมื่อสัญญาณไซเรนและไฟกระพริบของรถเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกเปิดขึ้น เพื่อบังคับให้สองชายต้องสงสัย บนหลังอานรถมอเตอร์ไซค์จอดชิดขอบข้างทาง แทนที่จะเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งแต่โดยดี สองสิงห์มอเตอร์ไซค์กลับเร่งความเร็วเพื่อหลบหนี จนในที่สุดเมื่อเห็นว่าจวนตัวไปไม่รอดแน่แล้ว คนที่นั่งซ้อนท้ายก็โยนถุงปุ๋ยเข้าใส่หน้ารถของพันตำรวจโทบรรลือ สว่างแจ้ง และต่อมาปรากฏว่า อันสิ่งที่อยู่ในถุงปุ๋ยนั้น คืออาวุธปืนอาก้าจำนวนหนึ่งกระบอก พร้อมแมกกาซีนหนึ่งแถวใหญ่ และกระสุนปืนที่บรรจุอยู่เต็มทั้งแม็กจำนวน สี่สิบ นัด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน พร้อมรีบนำไปส่งตรวจพิสูจน์ยังกองพิสูจน์หลักฐานกรมตำรวจ เพื่อต้องการจะทราบว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกับที่คนร้ายใช้ยิงนายสี่มุก จนถึงแก่ความตายใช่หรือไม่ สำหรับสองสิงห์มอเตอร์ไซค์นั้น ได้หลุดรอดการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้อย่างหวุดหวิด ด้วยการฉวยโอกาสในเสี้ยววินาทีแห่งการฉุกละหุกนั่นเอง โดยขับรถมอเตอร์ไซค์ลงจากพื้นถนนหลวง วิ่งตัดคะนาแล้วหายไปกับความมืด โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถติดตามลงต่อไปได้ สร้างรอยแค้นไว้ให้กับตำรวจเมืองระยองอีกหนหนึ่ง ครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งที่เราได้นำมาเปิดเผยต่อท่านผู้ฟัง เพื่อสังวรไว้เป็นประโยชน์ต่อการครองชีวิตประจำวัน และรู้จักหลีกเลี่ยงภัยอันตราย อันอาจจะต้องประสบกับตัวเราเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นพึงอย่าไปสร้างความเดือดร้อน หรือสร้างศัตรูต่อกัน ควรอยู่กันด้วยความถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.เมืองระยอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ